เครื่องบดกาแฟไฟฟ้ารุ่นนี้ถูกออกแบบมาสำหรับการบดเมล็ดกาแฟในปริมาณมาก โดยด้านบนตัวเครื่องมีโถพลาสติกสำหรับบรรจุเมล็ดกาแฟ มาพร้อมมอเตอร์ที่สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ใบพัดเป็นเฟืองแบบกรวย conical burr ช่วยให้ผงกาแฟที่ได้มีความสม่ำเสมอยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถปรับระดับความหยาบปานกลางไปจนถึงละเอียดมากได้ถึง 8 ระดับ เรียกได้ว่าจะเลือกไว้ใช้งานในบ้านหรือเลือกซื้อสำหรับใช้ในร้านก็นับว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวค่ะ พลาดไม่ได้สำหรับเครื่องบดรุ่นนี้ ด้วยตัวเครื่องผลิตจากพลาสติกเนื้อหนาและสเตนเลสแข็ง ใช้มอเตอร์ที่มีความเร็วรอบในการบดถึง 12,000 รอบนาทีฝาด้านบนโปร่งใสสามารถมองเห็นลักษณะการบดได้ง่าย ใบมีดเป็นแบบใบพัดผลิตจากสเตนเลสแข็งพิเศษ ทนทานต่อการสึกกร่อนและช่วยให้บดได้ละเอียดขึ้นไปในตัว นอกจากนี้ยังสามารถใช้บดธัญพืชเปลือกแข็งและเครื่องเทศได้เช่นกัน แต่ทั้งนี้ความละเอียดนั้นขึ้นอยู่กับระยะเวลาการทำงานของเครื่อง เพราะเครื่องรุ่นนี้ยังไม่สามารถปรับระดับความละเอียดได้นั่นเอง ครบครันพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับคอกาแฟทุกคน ด้วยเครื่องบดกาแฟ Buono รุ่น BUO12CG03 ที่สามารถปรับความละเอียดได้ถึง 31 ที่พร้อมชงกับหลากหลายเมนูกาแฟถ้วยโปรด มาพร้อมเฟืองบดแบบกรวยและใบมีดสเตนเลสทนทานใช้งานได้ยาวนานและโถบรรจุสีชาป้องกันแสงแดดช่วยคงรสชาติความหอมของกาแฟไว้เสมอ นอกจากนี้ยังสามารถบดกาแฟได้ปริมาณมาก เพราะมีความจุโถถึง 275 กรัมเหมาะบ้านที่มีสมาชิกชอบดื่มกาแฟ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ในเชิงพาณิชย์ เพราะเครื่องจะทำงานหนักเกินไปค่ะ อีกหนึ่งความทนทานใช้งานง่ายจาก ETZEL ที่ตัวเครื่องทำจากสเตนเลสเนื้อหนา สวยงามเริ่มการบดได้ด้วยการกดฝาด้านบน ซึ่งเป็นฝาโปร่งใสทำให้สามารถมองเห็นการบดได้ ฐานใบมีดเป็นแบบใบพัดทำจากสเตนเลสชนิดแข็งมีอายุการใช้งานยาวนาน ไม่ดูดซับความร้อนและสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ รวมทั้งยังมีขีดแม็กซ์กำหนดความจุสูงสุด 75 กรัมอยู่ภายในโถมีระบบหยุดการทำงานทันทีในกรณีที่ปิดฝาไม่ตรงกับล็อกแถมมาพร้อมซีลยางที่บริเวณฝาช่วยป้องกันการกระจายของผงกาแฟในขณะที่เครื่องทำงานให้อีกด้วย เมื่อพูดถึงเครื่องบดแบบไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ ESOGO คงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆอย่างแน่นอน เพราะแม้จะมีขนาดเล็กแต่จัดเต็มด้วยมอเตอร์กำลังสูงถึง 400 วัตต์ซึ่งสามารถบดเมล็ดกาแฟกว่า 80 กรัมได้ภายในเวลา 10-30 วินาที รวมถึงใช้งานง่ายโดยการกดเปิดปิดในปุ่มเดียวกันได้เลย แต่ทว่าการที่ใบมีดเป็นแบบใบพัดเหล็กธรรมดานั้นทำให้ได้ผงกาแฟไม่สม่ำเสมอกัน และยังมีข้อจำกัดที่ไม่ควรใช้งานเครื่องต่อเนื่องเกินกว่า 1 นาที เพราะจะทำให้มอเตอร์ทำงานหนักจนเกิดความร้อนและส่งผลต่อกลิ่นและรสชาติของกาแฟได้ นับว่าเป็นเครื่องบดกาแฟสเตนเลสแบบมือหมุนที่โดดเด่นด้วยใบมีดเป็นแบบเฟืองแบบกรวยขนาดเล็กผลิตจากเซรามิกแข็งช่วยให้บดได้ง่ายเพิ่มความสม่ำเสมอของผงกาแฟและเพิ่มความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญยังสามารถหมุนเพื่อปรับความละเอียดและมีช่องกระจกที่สามารถสังเกตความละเอียดของผงกาแฟได้ด้วยตัวเครื่องสเตนเลสทรงกระบอกความจุ 40 กรัมเทียบเท่ากาแฟ 3 ถ้วยที่สามารถล้างทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย ซึ่งก็นับเป็นอีกหนึ่งเครื่องบดกาแฟมือหมุนน้ำหนักเบา ขนาดเล็กที่สามารถพกพาไปได้ทุกที่ทุกเวลา อีกหนึ่งดีไซน์ที่สวยงามทันสมัยซึ่งโถจุผลิตจากแก้วที่มีความหนาพิเศษสามารถความจุผงกาแฟได้ 75 กรัมด้ามจับทำจากสเตนเลสชนิดแข็งช่วยลดการออกแรงหมุนและสามารถหมุนแกนเพื่อปรับระดับความหยาบละเอียดได้ นอกจากนี้โถบดพร้อมฝาและยางกันขอบทั้งหมดเป็นซิลิโคนช่วยให้ผงกาแฟไหลผ่านเครื่องบดได้ดีไม่เกาะติดขอบโถ อย่างไรก็ตามด้วยลักษณะใบมีดเซรามิกที่เป็นเฟืองบดธรรมดาทำให้ผงกาแฟที่ได้ค่อนข้างไม่สม่ำเสมอ รวมไปถึงอาจเกิดปัญหาเรื่องความชื้นและกลิ่นไม่พึงประสงค์ของโถบดซิลิโคนที่ใช้ในระยะยาวด้วย มาต่อกันที่ Hario รุ่น Coffee Mill Dome MCD 2 เครื่องบดเนื้อไม้ทรงกระบอกขนาดพอดีมือกันบ้างโดยรุ่นนี้มาพร้อมเฟืองบดแบบกรวยทำจากเซรามิกให้ความละเอียดที่สม่ำเสมอเทียบเท่ากับระบบไฟฟ้าบางรุ่นและสามารถปรับความละเอียดได้ตามใจชอบ อีกทั้งยังเป็นด้ามจับสเตนเลสแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมง่ายใช้งานยาวๆทั้งนี้การที่ตัวเครื่องบดทำจากไม้ทำให้ควรระวังในเรื่องของการเก็บและบำรุงรักษาให้พ้นจากความชื้นเป็นสำคัญเพราะจะส่งผลเรื่องของกลิ่นที่จะติดไปกับผงกาแฟได้ เรียกได้ว่าเป็นไอเทมเด็ดห้ามพลาดจริงๆสำหรับ Kalita รุ่น Coffee Mill KH3AM ที่ไม่ใช่แค่ดีไซน์ที่สวยงามคลาสสิกเท่านั้นแต่ยังมีด้ามจับโถบดรวมไปถึงแกนบดที่ผลิตจากสเตนเลสแข็งพิเศษที่มีความแข็งแรงทนทานช่วยให้บดได้ละเอียดเร็วขึ้นและใช้การหมุนโถบดและแกนบดแยกออกจากกัน ใบมีดเป็นแบบเฟืองบด2ชั้นทำจากเหล็กแข็งพิเศษ ที่สำคัญคือสามารถปรับความละเอียดด้วยการหมุนเฟืองขนาดเล็กที่แกนด้านบนโดยหมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อเพิ่มความละเอียดมากขึ้นนั่นเอง เครื่องบดกาแฟรูปแบบโบราณสุดคลาสสิกถือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ได้รับความนิยมอย่างมากตัวโถบดและด้ามจับทำจากสเตนเลสมีลิ้นชักกล่องไม้คอยรองรับผงบดที่บริเวณฐานเครื่องและด้วยลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้นอกจากการบดกาแฟแล้วยังถูกเลือกใช้สำหรับตั้งโชว์เพื่อความสวยงามในมุมกาแฟด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ดีการบดในแต่ละครั้งจะต้องออกแรงค่อนข้างเยอะซึ่งด้วยขนาดที่เล็กบวกกับเป็นแบบไร้ฝาทำให้ผงบดกระจายออกจากโถได้ง่ายรวมถึงมีข้อควรระวังที่ไม่ควรใช้น้ำทำความสะอาดเด็ดขาดเพราะจะทำให้โถบดเกิดสนิมได้ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเราคุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโออย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด